สวัสดีครับผมเอก ดี พี อาร์ นะครับวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่นะครับหนึ่งคัน ไม่น้อยมือเดียวป้ายแดงเป็นรถเล็กกระทัดรัดนะครับสไตล์อีโคคาร์ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ท้าพิสูจน์กันเลย กับคันนี้ครับ Suzuki Celerio ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสภาพรถสวยงามมากๆเหมือนป้ายแดงนะครับ กับราคาเบาๆนะฮะช่วงท้ายคลิปมีคำตอบนะครับ นี่เลยครับสีสันสวยงาม ใหม่มากๆนะครับจะไม่ใหม่ได้อย่างไรนะครับเพราะว่าไม่วิ่งแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ กับรูปลักษณ์ดีไซน์ที่โดดเด่นทันสมัยมากๆนะครับ นิสิตนักศึกษา ขับไปโรงเรียนขับไปมหาลัยให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้สบายครับ ขับไปจอดตรงไหนไม่ต้องกลัวหายครับหนึ่งราคามันไม่สูงสองความคล่องตัวเนี่ยต้องยกให้คันนี้เลยนะครับ จอดเข้าช่องง่ายนะครับ ไปจ่ายตลาดวิ่งต่างจังหวัดสบายครับเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาชมรอบคันนะครับนี่ฮะ ฟิล์มนะครับติดให้อย่างดีเลยนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าช่วย กรองแสงกันความร้อนได้อย่างดีนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับจัดชุดใหม่ให้เลยหนึ่งชุดนะครับขอบสิบสี่นะครับสวยงามมากสเกิร์ตรอบคันนะครับคันนี้นะฮะต้องมาดูตัวจริงนะครับต้องมาดูตัวจริงแล้วมาลองขับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ขับสนุกคล่องตัว ออกตัวเนี่ยไม่อืดนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายดูนะครับ ภายในเนี่ยใหม่มากนะครับใหม่จริงๆนะครับมีกระบะนะฮะอ่าพลาสติกนะฮะกันรอยกันกระแทกแล้วก็สามารถใส่ของที่เป็นของเหลวเช่นพวกอาหารทะเลใส่เข้าไปเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในกระบะนี่เลยทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นตัวถาดนะครับถาดอันนี้ก็สามารถที่จะใส่ของบนนี้ได้อาจจะไม่หนักเท่าไหร่แต่ถือว่าใส่ได้นะครับเบาะ แถวสองสามารถที่จะปรับพับเก็บได้นะครับนี่ฮะดูทรงเบาะคู่หน้าเขาสิเป็นเบาะสปอร์ตสวยๆเลยนะครับโอ้คันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับอยากจะให้เอาไปใช้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับนี่ฮะสเกิร์ตรอบคันดูสเกิร์ตตรงด้านข้างดินะครับถือว่าการดีไซน์ออกแบบที่รูปทรงทันสมัยเข้ากับตัวรถได้อย่างดีมากๆเลยนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดเข้ามาดูนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังเดิมเลยนะนะครับรถเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆว่า ลักษณะทรงเล็กแต่ภายในเนี่ยถือว่านั่งสบายไม่แคบสามคนนั่งสบายเลยนะครับผมกระจกไฟฟ้าด้วยคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านอ่าคนนั่งหน้าซ้ายนะครับนี่ฮะ อ่านะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่จุดนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าคันนี้ย้ำเลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับออโต้เดิมจากโรงงานเบาะไม่มีขาดไม่มีรอยถลอกฟองน้ำแน่นๆนะฮะเพราะว่าปีมันใหม่ครับแล้วไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กว่าโลจะไม่สวยได้อย่างไรนะครับพลาสติกนะครับดู อ่าที่บังแดดนะครับยังไม่เอาออกเลยนะครับผมมือจับนะฮะตัวดันโยกนะครับเบาะหน้าหลังก็ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุด อื่นๆกันต่อเลยนะครับใครที่มีงบจำกัดนะเรายินดีที่จะรับแลกรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยขอให้รถคุณมีเล่มหรือรถติดไฟแนนซ์นะครับเราก็รับเทิร์นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อนี่ฮะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะอ่าดูดีๆเหมือนเล็ก แต่พอเข้าไปนั่งข้างในเออก็แปลกดีเหมือนกันนะเจ้า Celerio เนี่ยนะฮะเขาถึงบอกเลยว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ใช้งานคล่องตัวมากๆตามท้องถนนนะฮะบอกเลยขับไปไหนเจอแต่ Celerio นะฮะอันนี้ขอท้าเลยนะครับอ่านี่ฮะ นี่ฮะมาดูฝั่งคนขับนะครับยิ่งสวยเลยนะครับพวงมาลัยสามก้านแอร์แบ็กนะครับดูครับแผงประตูไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ อ่าหน้าปัดใสๆเลยคันนี้ไมล์วิ่ง สองหมื่น กว่าโลไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆจากโรงงานนะครับผมอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องยิ่งสดเลยนะครับสดมากๆนะฮะ ชึบนี่ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซีนะครับ มี เอ บี เอส ด้วยนะครับสามสูบนะดูครับน็อตเนี่ยนะครับไม่มีเรียกว่าไม่มีการถอดนะฮะสีแต้มจุดยังไงอย่างนั้นเลยโอ้โหแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับนี่ฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับ น็อตไม่มีขยับครับผมคานหน้าเดิมๆนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับใครที่สนใจนะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับว่าเราเปิดตัวเลขนะครับที่เท่าไหร่นะครับอ่านะครับสำหรับคันนี้นะฮะ มาดูราคากันนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ Auto ราคาเราเปิดแค่นี้พอ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทส่งเดือนละประมาณ สี่พันหกร้อยสามสิบสาม บาทตลอดสัญญาใครสนใจสายด่วนพี่พันเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันพิกัดร้านซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เขตมินบุรีกรุงเทพมหานครนะฮะฝาก ไอ ดี ไลน์ด้วยพิมพ์คำว่า เอส ไอ ดี พี อาร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคลิปนี้นะฮะต้องเอาให้ได้หนึ่งไมล์น้อย สองหมื่นกิโลมือเดียวป้ายแดงแล้วรถเนี่ยคล่องตัวมากๆเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ